มาเด้อครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้กินยอดผักติ้วกับส้มตำครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel กลับมาพบมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเกี่ยวกับผักติ้วขาวครับ เป็นทั้งผักและก็สมุนไพรนะครับ มื้อนี้ก็มาทำความรู้จักกับผักติ้วขาวนะครับ ผักติ้วขาวนี่ก็ถือว่าเป็นผักนะครับ เป็นผักพื้นเมืองนะครับ ก็ทุกภาค แต่ว่าทางภาคอีสานที่สิมาทำอาหารหลากหลายครับ โดยเฉพาะนะครับ ทางภาคอีสานสิเอามาแกงใส่เห็ดครับ แล้วก็มากินเป็นผักกินกับก้อย ก้อยปลานะครับ แล้วก็มาต้มยำ ต้มยำไก่นะครับ ซุปผักติ้วนะครับ ซุปดอกติ้ว อันนี้ก็กินแล้วก็แซ่บครับ แล้วก็ต้มปลาข่อใส่ไข่มดแดงนี่ก็โอ้ แซ่บครับ ผักติ้ว โดยเฉพาะมื้อนี้ครับ ผมก็เก็บนะครับ ดอก เอาใบครับ ยอดใบมากินกับส้มตำครับมื้อนี้ ก็ถือว่าแซ่บครับ ผักติ้วครับ หรือว่าต้นติ้วนี่ครับ เป็นไม้ยืนต้นผลัดใบครับ ขนาดความสูงนี่ 3 เมตรถึง 12 เมตรครับ โคนต้นเนี่ยครับ โคนสิมีหนามครับ โดยเฉพาะโคนสิมีหนามออกมานะครับ ก็ถือว่าเป็นหนามขนาดใหญ่นะครับ ส่วนใบของผักติ้วครับ ของต้นติ้วสิรูปสิเป็นรูปรีแกมรูปไข่กลับครับ ปลายแหลม และก็โคนเกือบมน และผักติ้วก็สิมียอดอ่อนเป็นสีแดง รสฝาดปนเปรี้ยวครับ แล้วก็เมื่อแก่แล้วก็สิเป็นสีเขียวสด ส่วนดอกของต้นติ้วนี่ครับ ส่วนดอกของต้นติ้วสิเป็นสีชมพูอ่อนครับ ออกเป็นช่อกระจุกตามกิ่งก้าน มันคล้ายๆ กับดอกซากุระนั่นแหละครับ ส่วนการขยายพันธุ์ครับ ส่วนมากแต่ก่อนก็ใช้เมล็ดนี่แหละครับ ขยายพันธุ์ แต่ว่าคุมื้อนี้ก็มีการตอนกิ่งครับ มีการปักชำ ทีนี้มาเว้าเกี่ยวกับประโยชน์ของผักติ้วครับ ในผักติ้ว 100 กรัมนะครับ จะมีเส้นใยอาหารอยู่ 1.4 กรัม อันนี้ก็ช่วยป้องกันอาการท้องผูกครับ มีแคลเซียม 67 มิลลิกรัม ก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะกระดูกพรุนครับ มีไนอาซิน 3.1 มิลลิกรัมครับ อันก็ถือว่ามีบทบาทต่อกระบวนการเผาผลาญสารอาหาร และการทำงานของระบบประสาทครับ วิตามินซีนี่ก็ 56 มิลลิกรัมครับ ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก และก็ช่วยให้แผลหายเร็วครับ ผักติ้วก็ถือว่ามีเบต้าแคโรทีน และวิตามินเออยู่สูงครับ ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ประโยชน์ของรากต้นติ้วครับ รากนี่ผสมกับหญ้าแห้วหมู และก็รากปลาไหลเผือก เอามาต้มนะครับ เอามาต้มกินมื้อละสามครั้งนะครับ ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ครับ เป็นยาขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะขัดครับ อันนี้ประโยชน์ทางอาหาร ส่วนสรรพคุณทางยาไทยนั้น ใช้ฮากผสมกับหญ้าแห้วหมู และก็รากปลาไหลเผือกครับ ต้มเอาเฉพาะน้ำ ดื่มวันละสามมื้อเด้อครับเด้อ เพื่อขับปัสสาวะและแก้ปัสสาวะขัด รากและใบก็ต้มเป็นน้ำดื่มแก้ปวดท้องครับ เปลือกของต้นติ้วครับ กับใบก็มาตำผสมกับน้ำมะพร้าวครับ อันนี้เอามาทาแก้โรคผิวหนังครับ แม้แต่น้ำยางจากเปลือกต้นก็ใช้เอามาทายาเป็นยาแก้คันนะครับ เอาทีนี้ประโยชน์ของยอดอ่อนครับ ประโยชน์ของยอดอ่อนของต้นติ้ว อันนี้ก็นิยมมารับประทานเป็นผักเคียงกับลาบ ก้อย น้ำตก แหนมเนืองเวียดนามครับ ก็ตามที่กล่าวมาข้างต้นแหละครับ ส่วนทางภาคใต้ก็ถือว่าก็นิยมรับประทานผักติ้วคือกันครับ อันนี้สิมานิยมกับขนมจีนครับ ก็ถือว่าได้รสชาติครับ ส่วนดอกครับ ส่วนดอกก็ อันนี้ก็เอามาทางอีสานก็เอามาซุปแล้วครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์หลายครับ นี่มื้อนี้เอายอดผักติ้วมากินกับส้มตำครับ มื้อนี้ ก็ถือว่าแซ่บครับ ทีนี้มาเว้าเกี่ยวกับประโยชน์ของดอกผักติ้วครับ ดอกผักติ้วก็สิมีสีขาวหรือว่าสีชมพูอ่อนๆ นะครับ อันนี้สิส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ นำมากินเป็นผักได้ครับ เช่นเดียวกับยอดและก็ใบอ่อนครับ ทีนี้ไม้จากต้นผักติ้วนี่ครับ ก็ยังมีประโยชน์ ก็หลายครับ เพราะเป็นไม้เนื้อแข็งก็มาเฮ็ดฟืนหรือเผาถ่านก็ได้ครับ ถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณภาพครับ เวลาเผาถ่านมา และก็เอามาเฮ็ดเป็นด้ามจอบด้ามเสียมได้ครับ มื้อนี้ผมก็ลองเอายอดผักติ้วครับ มากินกับส้มตำ ว่ามันสิเป็นแนวใดครับ กินเข้าไปแล้วก็โอ้โห ครับ แซ่บครับ แซ่บ บ่นึกว่าผักพื้นบ้าน บ้านเฮาเนี่ยครับ มันสิแซ่บปานนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์บ่น้อยก็หลายแหละครับ แนวใดก็สำหรับคนที่ติดตาม แล้วก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งครับ Somrak Channel ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามนะครับ ตลอดมาครับ Somrak Channel ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ